ไล่ดินแล้วก็ ไถปาดอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวสิยกร่องบ่ขึ้นนะครับ ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อสิยกร่องปลูกมันแหละครับ เมื่อกี้ไล่ดินออกนะครับ ดินบ่เสมอแฮงก็เลยไล่ออก ทีนี้ก็ เอาใบไถปาดอีกรอบหนึ่งครับ ย้านยกร่องบ่ขึ้นครับ เพราะไล่ออกมันแก่นครับ ดินอยากหล่มเด้ครับ นุ่มเนียมนุ่มเนียมนะครับ วางคันแทเก่านี่ครับนี่ หลังรถนี่ คือแนวกกสาด แนวต้นไม้มา มันเป็นคันแททั้งยาวมาครับ ไล่คันแทออก ตรงคันแทดินอยากหล่มๆ อยู่นะครับ เห็นบ่ นุ่มเนียมเนียมครับ เป็นตาตกหล่มอยู่ เพราะดินมันยังอมน้ำอยู่นะครับ